คือสิมาเซ็กซี่เลยคะ
ก็เปลี่ยนแนว
ครับ
คือปกติเป็นคนเรียบร้อยนะคะแบบทุกคนอาจจะเห็นในมุมแบบเรียบร้อย
ทำไมเบะปากทำไมเบะปาก
พูดไม่ความจริงเลย
ปากดีดีหรอ
เขาได้ไม่ห่วงอะไรเนี่ย
อ้าวเหรอเหรอเหรอ
ครับคนครับ
เอา
ที่ย้อนอดีตอ่ะ
ทำไมอ่ะ
อ๋อช่วงที่เขาแบบมาโตเกียวแรกๆเขาเป็นลุคนี้
เป็นอย่างนี้เหรอ
ต
อนนี้ยังไง
ครับผม
เขาผอมกว่านี้นะ
ตอนตอนนี้อ้วนเหรอ
มันหนูเลย
ก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นบ้างนิดนึงครับ แต่เราก็ฉีด
ไม่กินดีอยู่ดีค่ะมาอยู่โตเกียวมิวสิคไม่
เพื่อนแก๊ส
หน้าน่ะเท่าเดิมอยู่
แต่ว่า
พวกยางเลย
แต่ห่วงยางน้องนั้น
เอามีของยางเหรอ
ขึ้นนิดนึงครับตอนนี้กำลัง
ฟิตแน่อยู่ง่ายอะไรกับฟิตดีฟิตยางแน่เขาอยากแน่
ฟิตอยู่ครับ
ย่างไปเดาหน้าห้างเขาอยากแน่เว้ยมาสติเองไขมันโซ่ยังไงโซ่แม่กับพุทธกับเพื่อนอะไรดี
ไม่
คนครับสวัสดีนะครับทุกคนครับ
พี่ก็ทำงาน
อันนี้เป็นแดนเซอร์ใช่ไหมฮะ
ครับผมเป็นแดนเซอร์ครับ
แต่ว่า
อันนี้ก็แดนเซอร์
แต่ไม่เป็นไร
เป็นแดนเซอร์ใช่ไหม
อันนี้เป็นแดนเซอร์ครับผม
อันนี้ก็แดนเซอร์ของบอสบิ๊กนะครับเป็นเป็นแดนเซอร์ใช่ไหมฮะ
แดนเซอร์ครับ
ทาคอนิดนึงนะครับแดนเซอร์
เห็นไหมบอกแล้ว
อันนี้แดนเซอร์เหรอครับ
วันนี้ผมมาเป็นแดนเซอร์ครับ แล้วก็เป็นแรปเปอร์ เย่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  Put your hands up
แดนเซอร์หรือตะเกียมเหมือนไงน้ำ
สนองนี้ตัวเองไปหมดอ่ะ
คือมันคือความสุข
ใช่ทำงานเหนื่อยๆ
มันก็เลยเริ่มแบบ
เอาออกแน่ย่ามลางดาบขี่มันติดไว้ในหัน
แต่ยังเหลืออยู่นะนิดนึง
ไม่อันนี้มันต้องใช้มีไม่เอา
น้ำตาลสวยมากวันเอาจริงๆ คือคนสวยนะ
ขอต้องขอทริคลดน้ำหนักจากบอลละ
อะไรนะ
ต้องขอทริคลดลดน้ำหนักจากบอล
ก็ไม่ต้อง
กินแต่ผักตอนกลางคืนไม่กินข้าว
กินแต่ผักจริงๆ แค่นั้นแหละ กินสลัดเยอะๆ งดน้ำหวาน
แล้วก็กินนม
สลัดนะน้ำสลัดก็ห้ามเป็นน้ำสลัดมายองเนสไอ้
เออ
ต้องเป็นน้ำสลัด
ไม่กินน้ำสลัดอันนั้นจริงๆเลย
ใช่
สลัดแบบว่าเป็นไอ้ซอสญี่ปุ่นไหม
ซอสญี่ปุ่นแล้วก็
ที่เป็นซอสงา
แล้วก็เอา
ใช่
เกิดมาแทนน้ำสลัด
เทลง
โคตรทรมานเลย
บอลไม่ไม่ไม่
เราต้องทำเพราะว่ามันเป็นเพื่อมันเป็นผลงานผลงานของเรา สวัสดีจ้า
สวัสดีใจ
ก็เลยจบ
ส่งมาจากอันนี้ไง
สวัสดี
พระพันปีหลวง
เนี่ยคนดูจระเข้
เก็บมาไม่หมดเลย
ใกล้แล้วพี่น้อง ใกล้จะได้ทายแล้ว
หวานมาก
อบอุ่นดีบอสบิ๊กลีโอหายดียังน้องหายดีแล้วแต่น้องสอบนะครับ น้องสอบพี่น้อง เอ็มวีเพลงใหม่พี่น้องลองซอยไคเดอร์ บุญหัวแล้วเท้าได้เป็นแฟนเก่ากูนั้น ผู้หญิงเป็นล้านก็อยากได้กูเป็นผู้บ่าวทำไมทำไมไม่รู้เขาเขาตั้งใจหรือเปล่า
เป็นยังลงไม่เอาลงลงมาเป็น
เอาเหรอพี่หนุ่มมันพี่หนุ่มมันไม่เอาขึ้นเหรออย่างนี้เหรอ อันนี้บอกลงบอก กระจกไหม เดี๋ยวให้เขาดูว่า
ฮัลโหล เปิดปีก็คือบังเลย
มันบังรถ
เอากระจก
เอาจอดรถดีกว่า กำลังใจนะครับขอบคุณนะครับ ไม่รู้จะดูข่าวอะไรดีช่วงนี้ข่าวเตือนก็เต็มไปหมด วงการ บันเทิง ข่าวอะไรก็ใครก็บ่ได้สนใจเรื่องพื้นหรอกพี่น้องแต่เรื่องของข่อยกับพันหลอดอยู่ <laughs> ผู้ใดสิด่ามาอย่างข่อยบ่มีเวลาไปเบิ่งดอกเพราะเรื่องของข่อยก็ยัง ปัญหาร้อยแปดอยู่ <laughs> อีหลี ก็เห็นด่ามาอยู่อันอันอันนี้ผู้ใดก็สร้างพี่น้องเออเขาเข้าใจเบิ่นหลัก บ่แสดงความเห็นกับผู้ใดทั้งสิ้นเพราะว่าเรื่องตัวเองก็ค่อนข้างที่จะอิมรึมบึ้มบั้มอยู่นะฮะเพราะว่าถ้า คือ เรื่องตัวเองก็ยังเอาไม่เอาไม่รอดจะไม่สามารถไปพูดเรื่องคนอื่นได้แล้วก็ข่าวของเรามันก็ อาจจะคล้ายๆกันในช่วงนี้นะครับ ถ่าย เอ็ม วี ครับถ่าย เอ็ม วี ครับวันนี้ถ่าย เอ็ม วี นะครับ ทำงานทำการกันนะครับหาเงินหาคำ สร้างผลงานให้ เอฟ ซี ดูบอกแล้วเพลงนี้บอกเลยว่ามัน มันแน่นอนเพลงนี้มวนมัน
มีมีกับข้าวมีผัดพริกแกง มีคะน้ามีผัด พริกเผา
บอก เอฟ ซี ดู
สวัสดี
ว้าย
ก็เลยเห็นน้องอันนี้
น้องอันไหน
สวัสดีค่ะ
เมาเร็ว
ศูนย์หกศูนย์เก้าเจ็ดหรือศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าเจ็ด
หาจะแน่หน่อยเขาถึงดาดีดีเริ่มฟังคุณก้นมานะ วันนี้จะให้พูดเรื่องอะไรดีคะอะไรนะ
สามหนึ่งเจ็ด
วันนี้จะให้พูดเรื่องอะไรดีคะคอมเมนต์มาเลย
แล้วบอกบอกเขาว่าจะเอามาส่งตัวร้านสอง
กำลังใจนะคะปังปังขอบคุณค่ะ
แต่จะบอกว่าจังไหนล่ะ
เขาหูเลย
เดี๋ยวเราอ่านคอมเมนต์ดีกว่าว่าจะให้พูดเรื่องอะไร โอ้พี่ชอปเปอร์หล่อมาก แต่ต่อไปนี้ออกงานแดนเซอร์ห้ามห้ามเด้าใช้ศิลปินเด้อห้ามใกล้กัน ในยินบอเปิดประตูออก พรุ่งนี้งานวันแรก ศิลปินกับแดนเซอร์ห้ามเต้นใส่กันเต้นใครเต้นมัน เลิกงานแล้วก็นอนภายนอนมัน
กุ้งหมด เหลือแต่หมูกับไก่
เหลือแต่หมูกับไก่ เอาผัดกะเพรา
กำลังใจให้จ้าขอบคุณค่ะ
หมูสับ
เป็นกำลังใจให้
หมูสับ แล้วก็
ไปเอาบอสมาร่วมงาน
เอาไข่ดาวไหม
ใคร
จังหวะ
ไข่ดาว
ยังไง
จังหวะผู้ใหญ่บ้านไปเอาบอสผู้ใหญ่บ้านไปเอาบอสมาร่วมงานหน่อยจ้าสน
บอสบิ๊กหรอ
พยาบาลไปเอาบอสมาร่วมงานไปว่าอย่าง
ไม่รู้
แดนเซอร์ก็แอบกินกับนักร้อง บอแมนอันนี้หมายถึงว่าบอกบอกบอแมนมันบอแมนหมายถึงว่าบอกบอกกันแดนเซอร์เจ้าของ <laughs> อย่าเต้นใจกัน
ของพวกไข่เนี่ยหนักก็มองอื่นพี่น้องเอออยู่นี่นะอยู่ค่ายตัวเกียวที่ยังไง
อยู่นี่ แมน
ถ้าหลุดซื้อ
บ้านหลุดซื้อ
ไม่เดียวบ้านในปล่อยซื้อ
เออน่ะ
ของตัวของโตเกียวมิวสิคค่ะไม่เดียวปล่อยก็คือจบ
เหลือกดสวิต
บอลอีหยังหัน
ตอนนี้ดอมไม่เดียวก็คือล่อล่ออยู่ล่อกดทรง สวยมากค่ะขอบคุณค่ะพูดเล่นพูดตลกนะคะ
เอาอันนะ
เอาไปสอบท่าแปดไปนี่นับแปดไปนี่ นับแปดหรือยัง
บอกเขาทำยัง
นับแปดนะคะแดนเซอร์ค่ะเพลงใหม่
ไม่ได้ฟังเพลงนะ
ส่งขอบคุณ
ส่งไม่ได้เพลงจะหลุด
รอฟังเพลงนี้บุญหัวและเท้า
ฟังแบบนั้นมากไม่มีไม่มีดิ
เพลงจะหลุด
บู๊เพลงจะหลุด
แต่ว่ามีไปแล้วได้มั้ง
แต่มาลง ติ๊กต็อก ชำเพลงจะหลุด
เต็มแหมถ้าส่งไปปุ๊บพวกนี้มันก็จะไป ส่งออกไปที่อื่นไง
เอาเราก็เอาท่อนฮุกให้เขาละเนาะ
จากว่ามันก็ต้องฟังทำท่าป้าเพราะว่า
เออ
เพลงท่าก็รู้เรื่องเม
ไม่ได้ฟังแล้ว
ให้เก็บแผลหรือยังคะ อย่างเนาะแบบนี้
หายเจ็บแผล
อ๋อ หายแล้วค่ะ
ถ่ายเลยตา
บูธ location ใหม่ไหมปังเนาะ
แดนเซอร์โตเกียวถ่ายเลย
โลกหน้า
มีลาไปบอกแล้ว
ว่า
ซื้อผู้หญิงกันน่ะ
เอาคือว่าสิเอาอยู่ คือว่าสิเอาอยู่
เขาบอกอยู่ตลอดเวลาละว่า กล่องว่าอยู่นั่นถ้าเอาแดนเซอร์ผู้หญิงเดี๋ยวกล่องว่าอยู่มันจะซีเบิร์ด
กล่องว่าอยู่เอาเป็นสเปค
โอ้มันกับโบเกียวดอกมีแดนเซอร์ผู้หญิงผู้ชายมันอยู่ที่คน
เอากืดเลยเวลา
ไม่เกี่ยวหรอกถ้าเรามีแดนเซอร์ผู้หญิงมันก็ไม่เกี่ยวอยู่ดีมันอยู่ที่คน
บอกกล้องไง คนเราไงคนของเราไงบอกกล้องมาอยู่มันชอบ
ออกมาถึงคนของเขามันบอก
เออ บอกกล้องมาอยู่มันชอบซี่
นั้นรับกันเลยแต่งหญิง
อ๋อรับแดนหญิงแต่เป็นกระเทยเนาะ
ใช่
ได้นะ
ถ้าถ้ามีอะไรก็ก็ไม่ต้องไม่มีพันธะใดๆก็มีกันไป
โอ้ยเมื่อย
ยิ่งนี้เห็นมากันได้
ตะกี้นั่นแห้งรุ่นมาบอกกล้องมาอยู่มันสิมาสีแน่นอนนี่เขาว่าหลักสู ใครอยู่บ่สีกันจบเจีย หรือว่าร้อยสีกันยุติ
บ่มีดอก
เออบอกกองมาอยู่แต่พอตะกี้นั่นตะกี้นั่นเขายากบอกกองมันกองมันนี่ใส่มันเป็นสั่งไง เรารู้ว่าเด็กเราเป็นแบบนี้ไงกล้องมาอยู่
ข้อห้ามได้อยู่
ยังล่ะ
ก็มันเป็นเพราะจังสันผู้ใดเขาสิอยากแตะมันหลับมันมันมันห้องคือจัง
ป้า
แต่ละคนสิ
อันนักร้องยิ่งห้องกระไดแต่ละคนห้องว่าสัน บ่เป็นแต่ผู้ชายอยากแตะให้ <laughs> พูดเล่น ห้ามยูริเต้นกับฟุกเขาว่าเห็นบอกเขาหามมาแล้ว
สวัสดีครับพี่น้องวันนี้พาเอ็มที่เพลงใหม่บุญหัวแล้วเท้า
ห้ามยูริเต้นกับฟุก
งานฟรีงานกุศลเด้อ
เขาจะพากันเดาไง
ทีมงานเข้าทีมาซอยคุยบานฟินแลนด์ที่บ่ถิ่มบ่ปลาบอดค่าตัวกับบ่ได้เขาก็ได้ซื้อกินเอง เออน้ำมันเลยเตือนมากขอบคุณที่ฮักแข่งกันเด้อมาซอยมางาน
กล้องบอกค่อยอีกแล้ว
เอองานหาเนาะ
ป้าจากสี่พันเป็นห้าพัน
อืม
คือเป็นหาพันมันจากสี่พัน
อะไรนะ
คือเป็นหาพันเมื่อกี้คือสี่พันอยู่ เมื่อกี้ก็สี่พันสามอยู่ก็เป็นหาพันสี่
ยาวเลยวะ
วันนี้ถ่าย เอ็ม วี สนุกสนุกสนุกพี่น้อง ถ่ายที่ต่างเพลงใหม่
หน้าตาดีทั้งบ้านเลย
เราแบบไม่คิดอะไรมาก ลองดูไม่ต้องคิดอะไรมากลองดู
ก็เลยดีก็เลยดีก็อันที่มาเป็นลงทุน
ออกมา คิดมากออกมาแต่ละเพลงสองแสนวิวแสนห้า
เอามันอยู่ที่ดวงวาสนาคนเราไม่เหมือนกันเด้จังหวะชีวิตไม่เหมือนกันเด้
บ้า
แมน
เดินชีวิต
ไปทายอยู่ทงหน้าซื้อกระดังเด้
กลองตีผิดจังหวะตื่น
เห็นบอกเพลง
เพลงมันสีดังแม่
อันเห็นเพลงปากคอใหญ่
นางทายอยู่หลังบ้านกระดัง
เพลงปากคอใหญ่อัดที่ใส่อัดที่ใส่เฮือนพร้อมนะครับ
ใต้ถุนบ้านเนาะ
ดังกว่ากัน
โอ้ยเด โอ้เดสาวผู้ไทยเอ้ย
อันนี้โกกิก็ไม่รู้นะคะลบ
สกาย
ก็ไม่รู้
หนูก็ไม่รู้
นางเสือดาว
เป็นยังล่ะ
เมื่อคืน
คืออยู่คืออยู่ บ่าวกล้องเป็นจุดห่วงของพ่อที่สุดสัน
อะไรนะ
เขาบอกว่าบ่าวกล้องเป็นจุดห่วงที่สุดเป็นจุดที่ห่วงของบอสที่สุด
ใช่เพราะว่าห่วงกล้องไปสร้างความเดือดร้อน
มันลายแล้วล่ะ
ยังสร้างอยู่เรื่อยๆ
มันเต็มเราแล้วพ่อแล้ว พานั่งไปพานั่งไปเฮ็ดมันเนี่ยเร็ว
ไปฮอด
ตอนซะโกกิตอนเลยไม่ต้องฮิตมันหรอก
ไปยุโรปไปยุโรปเนี่ยกันสิพามันไปคักๆอยู่ดอก
เอออยากจะมันเดือดร้อน
กูจะซุกใส่เลยมึงมากับกูจะ
คอคอละครับน้องละครับนะ
เออกูจะซุกใส่เลยบิดพาไปมึงอยู่นางเคี้ยวบุญ
หน้าเคี้ยวกับบ่ย่อมจ้าคนนี้บ่มือบ่บ่มีเมื่อย
ตายแล้ว
ตามมาอย่างยุโรปยุโรป เขาพูดจากหรอก
ยาวว่ายุโรปให้มีแต่ เอฟ ซี นั่นน่ะ คนไทยคนไทยอยู่บักลายนั่นน่ะยุโรปเนี่ยโดยตรงเพราะวันนั้นไปกินข้าวที่ร้านมานิดใช่ไหมมี เอฟ ซี บอกว่าเออเราจะไปเล่นคอนเสิร์ตที่เมืองเขาพอดีเขาเขาจองตุอ่าจองซื้อบัตรเราด้วย ก็คิดดูอ่ะ คนไทยหลายเด้ออย่าว่า แต่เอื่อยยังเขามาเบิ่งเนาะว่าสั่น เอื่อยแต่เนาะ
เอื่อยใด เอื่อยใดจ้า ช่วงนี้มีอะไรเอื่อยดิ เราเอาตรงว่า อะไรก็ช่าง เรื่องของเราก็ยังวุ่นวายอยู่พี่น้องห้อง ข่าวพอได้กับกับบ่ได้เบิ่งดอกเพราะว่าขอคิดขนาดจะฟ้องตอนนี้ ยี่หลี ขอส่งกำลังใจให้ทุกคน ขอส่งกำลังใจให้ทุกคนในทางขอให้ทุกคนผ่านไปด้วยดีเพราะสุดท้ายแล้ว สองวันมันก็จะลืมอืมดราม่าต่างๆในโลกนี้ไปนี้
ลืมอีหลีปะล่ะ รอที่ฟินแลนด์นะจ๊ะเห็นบอกเขาว่า เขาบอกว่ารอที่ฟินแลนด์นะจ๊ะ เอฟ ซี รอเยอะเด้อ เขาว่ารอ
ไม่พอ
ไปหอดกันเลย พี่เจนี่กับพี่ก้องกลับมาโอ้โหไปตะฉ่ำเนาะ
อะไร
กระเป๋าอันใส่เงินติบไหมไปตะฉ่ำ
เพื่อนเพื่อบ้านไปยุโรปเขาได้เงินถึงห้าแสนป้า
พูดได้ว่า
เจนนี่
เอา
ยังบอกยังอย่างกับเบอร์เบอร์
กดเครื่องคิดเลขหารออกกันได้ไหมยายอ่ำ
ถ้าได้กลับมาห้าแสนจะยังก่อนฮะ
จะเอาค่าตัว
จะไม่เอาค่าตัว
ค่าตัวก็จะว่ากับ
เอาข้าราชการรุ่นให้เอาได้ละล่ะ
อาจจะอาจจะพ่วงได้ดี
รุ่นไหนก็ก็ไม่แน่เนาะเพราะมันหลายที่มันหลายที่ไง
สามหมื่น
บอสอย่าลืมนะว่า เงินยูโรมันสามสิบแปดหรือสามสิบห้าตอนนี้
เอออ๋อมัน
ห้าแสนก็แอบ
อ๋อมันคูณเนาะ
ใช่
แอบเยอะอยู่
ห้าสิบยูโรร้อย
ห้าแสนนี่คือไปไปทั่วได้อีกรอบหนึ่งบอก
เซไม่อยู่ไกลกันนะสักก็ได้
ห่างไปอยู่ใกล้กัน
เอ๊
ถอยออกไหมลูกเวฟสามร้อยอันห้าสิบนี่
ตอนนี้เรียบหล่อนะเอาดี
มันตกบอก
หล่อมากดูดีมากเป็นตามาก
วันข้างหน้าให้กล้องเอาลูกมาอยู่โตเกียวให้หมดพนะบุ้ย
ตัวสีไง
บอจ้าพอแล้วจ้า
แต่พอกันยังเมื่อยอยู่นี่
พอมันกับเบิร์ดนักเบิร์ดไลน์เร็ว
ให้เขาไปมีอนาคตอันสดใสไปหาเรียนหนังสือหนังสือเป็นเจ้าคนนายคนซะมาลองเพลงเป็นศิลปินมันบ่เป็นบานเป็นเรื่องง่ายๆเด้
ดูเป็นดูเร็วมากเพราะว่า ตาแบบแรง
ตาตาไฟกับสู้ตาเลย
ไหนขอดู
ตาไฟรถขาวๆมาสู่ตา
โอ้ย
เท่มากให้ เอฟ ซี ดูหน่อยเท่มากพี่ชอบเท่มากโอ้ไฟสว่างเวอร์ไฟสว่างมากนี่แดนเซอร์คนนี้มีคลิปมีคลิปว่อนในอันนั้นเขาแชร์มาให้ดูเด้าเก่งมากเขาบอกเขาแชร์เต็มเลยพี่ฟุกอ่ะมาสัมภาษณ์
คลิปว่อนมา
เอาก็ถามว่าแดนโตเกียวไหมแดนโตเกียวไม่เต็มอยู่
ว่อนเหรอ
ใช่คลิปที่ไปเต้นเต้นกล้องเขาน่ะเป็นบอก็นี่แหละ
กล้องไหนน้องมาดิ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดให้ดูให้เปิดให้ดูไหม
เปิดให้ดูกันเลยอยากมันเป็นคลิปแบบไหนอ่ะแบบว่า
เปิดให้ดูคลิปแดนพี่แดนเซอร์ชื่อฟุกเดี๋ยวเด้อ
ไหนดูซิดีไหมนี่
ใครนี่
อ๋อ
ใคร
ดีไหมนี่
เขาบอกว่าเอวหวานเจี๊ยบพนะ
ผู้นี้เนี่ยกับขายเขามาติดตาม
เขาบอกว่าเอวหวานเจี๊ยบพนะเอากระแดนเซอร์เจ้าของตัวนี้สะดอก
พวกยีไหมนี่หัวเขาดีที่สุดในค่ายแล้วนี่คนนี้น่ะ
นิดนึงครับ
บอสอย่าไปเปิดเสื้อนะคะเดี๋ยว
โอ๊ยตายแล้วเอ้าไก่ของซ่าเลยนะ
เดี๋ยวเป็นข่าวนะคะ
ไม่อยากให้ดูว่าแดนเซอร์เรามีอะไรให้ให้ดูบ้างว่าซื้อบัตรมาดูได้ดูได้ดูได้ดูอะไรบ้างเห็นไหมนี่
นิดนึงครับผมนิดนึงต้องมีนิดนึงครับผมต้อง
ตอนนี้แม่ก็แม่ก็พลิกพลิกของซ้ายขวา
มีมีมี เอฟ ซี บอกว่าให้แดนเซอร์แต่ละคนรักษาหุ่นให้มีแบบว่าซิกพงซิกแพคเรื่อยๆมันค่อยน่าดูใช่ไหมคะ
ๆใช่ครับอันนี้ก็คือแบบ เริ่มออกข้างเลยก็เริ่มเริ่ม
ทุกคนเห็นด้วยไหม
อันนี้อันนี้ธนูเหมือนเป็นคนถ่ายหรือเปล่า
น่าจะน่าจะพี่ธนูเป็นคนถ่าย
มันจืดไหนมันจืด